สาวเบสรักษ์วนีย์หรือสาวเบสคำสิงห์นะครับเจ้าตัวได้อัพรูปลง IG มาในสไตล์การแต่งตัวที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเหมือนเป็นเดรสสีชมพู แถมผิวพรรณของสาวเบสก็ขาวกระจ่างใสสุดๆเลย โดยโพสต์นี้ของสาวเบสเนี่ยเจ้าตัวได้อัพรูปลง IG จำนวนหลายรูปภาพมากๆเลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังมาพร้อมแคปชั่นด้วยว่า ต้องผิวขาวแค่ไหนถึงจะมัดใจพี่อยู่ #coming soon ไม่พูดถึงคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะครับ ก็ในเมื่อสาวเบสรักษ์วนีย์เนี่ยสวยน่ารักขนาดนี้ ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยครับว่า สวยสวยมาก สวยมีออร่ามากๆค่ะ รออุดหนุนสินค้าของน้องเบสนะคะ น้องสวยขึ้นจริงๆค่ะ หุ่นสวยสับมาก ผิวขาวเนียนใสสะท้อนแสงสุดๆ ขาวมีออร่าแบบสุดๆ สวยขาวใสมีออร่าแค่ดูรูปก็ใจละลายแล้ว นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อีกเพียบเลย เรียกได้ว่าโพสต์นี้ของสาวเบสรักษ์วนีย์ สวยเซ็กซี่หุ่นดีเวอร์ รออุดหนุนสินค้านะครับ